มันมีเสื้อกันฝนเหรอ เสื้อกันฝนมีอยู่แล้วนะ
กินละ โอ้ตัวใหญ่น่ากิน โอ้โห โอ้ตัวใหญ่ได้ตัวปลาคอ
โอ้ใหญ่คักเลยตัวนี้ เอาทุกคนบัดนี้เฮาสิพาไปเซอร์เบ็ดปลากั้งนะ บ่อนที่เฮาสิไปเซอร์นี่ก็ห่างจากอันที่ที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมื่อกี้นี่ ที่ที่บ่อนเฮาพักเมื่อกี้นี่นะ ประมาณอ่าหนึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลปลายๆนะ แต่มื้อนี้นี่เป็นมื้อสุดท้ายเด้ที่เฮาสิเฮาบ้านที่เฮาอยู่ในนี้นะมื้อสุดท้ายที่เฮาอยู่ในนี้ แต่มื้อนี้เฮาสิเฮาบ้านมาเลยตอนเช้านี่เฮาสิมาเซอร์เบ็ดก่อน เซอร์เบ็ดได้ปลาได้เพิ่นแล้วเฮาสิตอนแลงเฮาสิเฮาบ้านเลยมื้อนี้ อ่าในช่วงอันหน้าฝนนี่น้ำนี่มันสิมีคูบ่อนเด้เด้สังเกตเบิ่งบ่อนนี้ก็น้ำไหลผ่ากลางด่านลงมาไหลลงมาแต่หัวภูพุ่นนั่นนี่เพราะว่ายามนี้นี่มันเป็นน้ำบ่อเด้น้ำบ่อลงมาจากหัวภูพุ่นแหละยามแล้งนี่สิบ่มีเด้ยามแล้งนี่มันแห้งเบิดเลยแถวมื้อนี้ยามฝนนี่เป็นน้ำบ่อแต่ออกมาตามเงาไม้นะนี่บ่อนนี้ก็ไหลผ่ากลางด่านเลยนี่นะคืออันดอกบานอานะกลางเว้นนี่มันสิบานนะกลางคืนนี่มันยุบลงได้ดอกบานอาอยู่แถวกลางด่านนี่หลายเด้นี่อยู่พุ่นกันนะนี่เต็มไปหมดเด้ดอกนี่
ไปตัวละครใช่ไหม
เอาเฮาสิเลาะตามสายห้วยนะเฮิ่นบัดนี้เซอเลาะตามสายห้วยขึ้นเทิง
เราคือคนนี้นะ
นี่นะ
นะไม่ได้เลยนะ
ການທີ່ອ່າເຮົາເຊີເບັດປາກັ້ງນີ້ເຮົາຕ້ອງເຊີຕາມມັນຖ້ຳເດ້ ຖ້ຳກໍບໍ່ແມ່ນຖ້ຳຫ້ວຍໃຫຍ່ເດ້ ຖ້ຳຫ້ວຍນ້ອຍ ເພາະວ່າປາກັ້ງນີ້ມັນຢູ່ຖ້ຳຫ້ວຍນ້ອຍ ຫຼືວ່າຢູ່ຕາມນ້ຳບໍ່ນະປາກັ້ງນີ້ ບາງບາງໂຕກໍຢູ່ຮູກໍມີໄດ້ປາກັ້ງນີ້ໄດ້ ປາກັ້ງມັນອອກມາແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້นี่กินเบ็ดแล้วกินเบ็ดแล้ว กินเบ็ดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิดึงขึ้นบน นี่นี่ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว นี่ถือแล้วเน็ตถือแล้ว นี่มันมันกินแล้วมันกินแล้ว
ยัง
ได้มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้องนี่ชอบมือมันกินนะเมื่อกี้
ได้คือบ่เฮ้ย
ได้แล้ว นี่นะทุกคน ปลากั้งนี่พอแต่ป้อนลงไปมันก็ถือเลยได้คันทว่าเฮาอั่นยามซาหรือว่านั่นยามนี่ ร้อนมันร้อนไวเด้ เพราะฉะนั้นเราต้องอันเสื้อแล้วเราต้องลบลงไปยามทันทีเลยนะ เมื่อกี้นี้หากระป้อนลงเลยก็มันก็กินเลยนะ ดังสุดท้ายที่ทีมงานเฮาเซอร์กินนี่นะ เสื้อปลาไปประมาณสามนาทีนะเฮาสิมาดึงเอาลงเบิ่ง แต่เพิ่นเว้าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดพาวดึงก็ยากเด้เพราะว่าเพิ่น หากระเซอร์นี่เฮาสิเอามาลองเบิ่ง ถือแล้วถือแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่อุ้ยถือไวปานยัง มาอีกแล้ว หากระเซอร์นี่เด้
เริ่มแล้วครับวันนี้ เชื่อนี่อยู่เชื่อ
ปลากั้ง
มีอีกชื่อได้
รู้แล้ว
ปลากั้งอะ เฮาเซอร์หากระป้อนลงไปมันก็ถือเลยเด้เพราะว่ามันกินไวคายไวเด้ปลากั้ง
ปากกลางนี่น้อยปากกลางไว้เยอะเลย ไปอยู่เสื้อที่ไปไปอยู่คุณ น่าจะ
น่าจะ คือบ่
เด้เด้
เรียบร้อย
โหโห
ตัวใหญ่เห็นนะ
โม
เด้ปากกลางไม่ซ้ำนี้ปากกลางนะ เยอะกว่านี้กันเยอะอยู่แต่ว่ามันมีเยอะอะไรหรอ
เออ พอแม่มันแล้วนี่ ตัวใหญ่สุดตอนเฮาเซอร์นี่
มา
เซอร์แล้วแล้วก็พัก เซอร์บอลสุดนะพักห้านาที เลาะลงมายามถือคูด่างทุกคน ได้ป่าห้าโตแล้วตอนนี้ฮะนะ ลงมายามนี่ถือคูด่างเลยตั้งแต่ลงมาฮอตบอลนี้นะ ถ้าเบิ่งหลังจูอยู่ลมอีก
ตัวนี้ดิซะ
นี่เด้ๆถือเลยถือเลย
คือละ คือละ โอ้คือดูคือดันกันนะ
โอ้โหตัวน้อย
โอ
ปล่อย้ให้กิน
ปลาใหญ่บ่กินเอามาเฮาถือ
มามาเอาตัวนี้
ปลากั้งนี่มันสิบ่ได้ใหญ่ไปเลยเด้ ตัวนี้นี่ใหญ่ มีไข่และตัวซ้ำนี้นะ ใหญ่สุดก็ประมาณซ้ำดำผาบ่หรือซ้ำโปรตีนนี่นะ ถือบ่ถือบ่ โอ้ฟังขี้หินคักแต่ถือเลย
คือว่า
โอ้ตัวใหญ่จัง เอาไว้ละ
ค่าที่หินละ ตัวใหญ่ไงหินโอ้โห โอ้ตัวใหญ่ที่ตัวปลาคอไว้นะ
โอ้ใหญ่เข้าเลยตัวนี้
ปลากั้งปลากั้ง ตัวนี้ตัวใหญ่ได้นะ
เห็นปะเอาพี่เอาพี่เอาเลย
เอามาดิ เฮาสิมาปลดเสื้อคองไว้ก่อนนะเพราะว่าอย่ามันตายนะปลาหึงก็ นี่นะเฮาหากระยามลงมา ได้ครึ่งหนึงได้ยังบ่ทันหมดได้เบ็ดที่เฮายามนี่ได้ อันนี้ก็ได้ถือจนจะคูด่างพู้นนะพี่น้อง
เอาเอาเอาสิตั้งก่อน ป่าเนี่ยก็สักว่าน้อยพักน้อยแน่ ป่าของตั้ง คือวันนี้ป่าที่นนลงทุนหามาได้ก็จะเสร็จฟองเสร็จฟองแล้วปุ๊บก็ นี่เด้ โอ้ยเจ๊เอาแล้วตัวนี้ก็ชี้หำมาแล้ว โอ้ย
ซุมยูเตอร์นี่บ่ถือไปเลยนะทุกคนเพราะว่าอันเฮานั่นยามได้มันก็เลยค่ายแบบนี้
นี่ใช้ได้แล้วตัวนี้ ย้ายปะ
เนี่ย
นี่โอ้ยถือเลย ปลากัง ตัวบักใหญ่หนึ่งกำโฮมเห็นห่าง โอ้ได้มาอีกเลย
คือละ โอ้ สุดยอด
เสื้อซองด่างได้บ่นี่ถ้าเบิ่งด่างนะ หึ
คือละ
ถือเลย
โอ้
โอ้ยมานเว้ย
เออมาแล้วมาแล้ว
สองโตสองด่าง สองด่างสองโต ตอนนี้ก็ มืดฝนแล้วทุกคน มืดฝนหำหำทางมืดเลย นี่ทางภูทางตะเวนทางตะเวนตกได้ทางภู โห้ยที่เฮามาซื้อเบ็ดปากกังตัวนี้นี่เฮาอ่าเขตบ้านต้นเพิงแล้วได้เขตบ้านต้นเพิงอ่าเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขต บ้านเฮานี่บ้านนาปอดแต่ก็อยู่เมืองอัสสะพรคือเดียวกับบ้านต้นเพิงนั่นแหละ มันเฮาเขตบ้านต้นเพิงแล้วนะอยู่อยู่มาทั้งปีนะต้นตอนนี้เฮาได้หือเบ็ดปลากังขึ้นมาหมดเลยนะเนื่องจากว่าฝนเนี่ย มันกำลังสิตกนะเฮาก็เลยสิมือเพื่อมันฮอดตูบซะก่อน แต่ในระหว่างทางนี่เฮาสิเอาแวะยามกลับก่อนได้
เสือด้วยนะ
เอาเอาตัวรอดฮอตโต
ฝนยิบมาแล้วได้ เฮ้ย คือบ่อนที่เขาอ่าเอาเกอเฮอโง่นั่นนี่จนเก้งมาเลยโง่มาเล่นี่เขาเอาเกอเฮอนี่นี่ทงทงยางเกอเขาก็ <laughs> โง่นี่มามาเล่นี่เบิ่งขี้มันก็สลานอยู่ โอเคทุกคนมาแวะยามกลับก่อนนะ ฝนก็ตกอยู่ได้ตอนนี้ เฮาสีแข้งฝนฮือเอาเลยนะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่เฮาสีมื้อบ้านนะ แต่ที่ท่าฮือ บาดฝนเอิ้นผัด มันก็ค้ำนะเฮาก็ค้ำทางมือแล้วก็เลย ว่าสิมาแข่งฝนฮือเลย นี่หากกระแลบบ่เห็นนะทุกคน
ว่าหมดตรงนี้เขามองมีเหลือไปนี่ เขามัดไม่ได้นี่
เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว
เอาหน้ามันชื่ออะไรเอาแรกมันนี่ทำเขา
นี่ โอ้นกเขาได้ออกมานี่นะ นกเขาแน่นอนออกมาแน่นี่
ทีเลยนี่ทีแล้ว
ยามกระแลบกะ ฝนตกห้ำนะตอนนี้ ตกแห้งเมื่อกี้นะ หนูกะ ได้สามโตนึง บ่มานไปเลย
อย่าฟ้ามาซ้อนกันนะ
อย่าอย่าเข้าเลยอย่า
มันมันไม่ได้นะ ตุ้มลงน้ำระวินนะ
เล็กเลย
เขาไม่ได้เสื้อกันฝนเหรอ เสื้อกันฝนไม่อยู่ได้นะ
นี่คือ อ่างกับหัวใจนะ มันสิมีรูปทรงคล้ายคือกับ หัวใจนี่นะนี่ น้ำนี่เลิกได้บ่อนี้นี่พอเสื้องูควายตกนี่ก็คือแล้วเลย น้ำป้ากำลังมาโฮมในโตนเซล โตนบึ้นลงมาเลยลงมาแต่เทิง อ่างกับหัวใจนี่คืออยู่ได้ มาฮอนนี้เฮากาสิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะ นะเลิกกะขอขอบใจที่เฮามาฮับเบิ่งฮับชม ฝนตกแห้งเลยนะตอนนี้การถ่ายของเฮากะสิลำบากแน่เฮากะสิได้ปิดก่อนนะบัดนี้